วันนี้แค่จะมานำเสนออาหารผิวสวยชั่วข้ามคืนค่ะ นั่นก็คือ Truvivity by Nutrilite ค่ะ ง่ายเลยนะคะ แค่เพื่อนๆฉีกซองนะคะ แล้วก็ดื่มพร้อมกับน้ำเปล่าทั้งเช้าแล้วก็เย็นค่ะ นักวิทยาศาสตร์ของ Nutrilite ศึกษาวิจัยนานกว่า 10 ปี จนค้นพบส่วนผสมที่ลงตัวคือ Phyto Infuse และ Phytoceramide ค่ะ ที่จะช่วยสร้างคอลลาเจนเพิ่มขึ้นถึง 78% สร้างอิลาสตินเพิ่มขึ้น 58% แล้วก็ปกป้องคอลลาเจนเพิ่มขึ้นอีก 98% เลยจ้า ผลลัพธ์ที่ได้จากการที่ทานเจ้าตัว Truvivity นะคะ ก็คือผิวนุ่มขึ้น เรียบเนียนขึ้น ชุ่มชื้นขึ้น ยืดหยุ่นขึ้น แล้วก็ริ้วรอยตื้นๆจางลงจ้า ผลลัพธ์นี้เนี่ยเขาเคลมมาว่า พิสูจน์ได้จากทางคลินิกหลังใช้ 60 วันค่ะ Truvivity มีทั้งแบบผงแล้วก็แบบเม็ดนะคะ เนรมิตผิวเปล่งปลั่งเพียงชั่วข้ามคืน Truvivity by Nutrilite ค่ะ กินทางปากออกทางผิวกันไปเลยจ้า ให้ผิวของคุณสวยสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอก ไปดื่ม Truvivity นอนก่อนนะคะ บ๊ายบาย